ว่าข่อย <laughs> บ่เบิ่งง่ายเบิ่งง่ายบ่ดีมึงบ่เบิ่งง่ายเบิ่งใต้ว่าซั่น
โอ้
ว่าดูแลคนละศูนย์ไหน
โอ้
ก็จะศูนย์ในอีตาล
เออ
อิตาพง
เออ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงาน พ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทาง ของคุณตาดวงเฮง นะครับ คุณตาดวงเฮงฝันแม่นครับ FC กับงวดมุหันกับฝันว่าเขาขาหมูอยู่บ้านเลขที่51ครับ ก็ซื้อแต่เลข51เนาะครับเนาะมันออก61ครับ FC ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของคุณพ่อดวงเฮงคุณตาเนาะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกระจัดขัดกระพานนะครับ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคน นะครับเพียงอันน้อยนิดครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะไปฟังคุณตาคนที่เว้าสู่ฟังครับว่าเพิ่นฝันอีหยังครับ FC ครับผมนะครับเนาะ เพิ่นฝัน จังไดนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม คุณตาก็อยู่บ้านพอดีครับ FC ครับผม โอ้ได้บ้านหลังใหม่ นะครับเนาะ เบิ่งกระต๊อบหลังใหม่ครับของคุณตา พูดนะ ครับ FC ครับผม กระต๊อบหลังใหม่นะครับนายเห็ดโอ้ได้กินใส่ปีใหม่เลยว่าสันว่าครับ ถือเด็กจนได้เฮ็ด กระต๊อบผลได้ครับ FC ครับ โอ้เป็นตะยูตัวละเนาะครับ เห็นในจูพอดีเลย เปลี่ยนจังปัง ฟังคุณตาคนที่ว่าสู่ฟังครับ FC ครับผม เอาอย่างว่าเอาอย่าง สวัสดีพ่อ
สวัสดีสวัสดี เพื่อน
ครับ โอ้ในเฮ็ดกระต๊อบหลังไม้นี่ ใส่กันกับ อากาศเย็นๆพอดีเนาะ โอ้ย
มองอยู่มองเศร้าเล่นนอนเล่นไปกันนะ
ครับ อันงวดที่แล้วหัง ฝันนั่น บ้านเขาเจ้าขาหมูติพ่อ
บ้านเลขที่51
บ้านเลขที่หาหนึ่ง เอาแต่บ้านเลขที่ไว้ดิ
เอ้ยเอาทั้งเอาพอดใบลอตเตอรี่นะ
ซึ่งหยุมไว้เลยว่าเถอะ
เพิ่งยมไว้ ยังบ่อยู่อยู่
<laughs> ขึ้นอีก
คืนเอกนั่นเป็น61มันกินมันย่างนะแต้ม
ก็บ่ได้ถามว่าเขาขาหมูขายอยู่ใต้ตะรางเฮือนเฮือน
มันบ่ นะว่ามันอยู่ทางเฮียนนะ
นั่น
คนหลายๆ
เออ
คนก็ซุ่มกันอยู่ทางเฮียน
เออ บ่เขาก็ซุ่มกันอยู่เรื่องเฮือนพุ่น
เออ
บ่ได้แท้เนี่ยมันขาหมูอยู่เรื่องเฮือนคันเฮาขึ้นไปแต้มนึงนี่พอดีเด้เนาะพ่อเนาะ
เออโอ้ย
เออเจียมันเสียดายแห้ง
แม่น
เพิ่นว่าโชคมีบุญมีแต่กำบังมันแม่นอีเดีย
อืม
บาดนี้ต้องละเอียดมันบ่พ่อบาดนี้
อืม
ว่าอยู่ข้างล่างข้างเทิง
แต่ว่า รถลูกไส้
เออฝันจังได๋ก็พ่อ
ฝันเกี่ยวว่ามันไถร่อง คือร่องไม้ร่องของไม้พวกไว้
โอ้เอารถไปไถนา
เออ
อืม
ยกข้อขึ้นมันบ่แม่นรถพ่วงมันแม่นรถไถ
โอ้ที่แรกเห็นไปเป็นรถพ่วงติ
รถว่ารถพ่วงไปขึ้นไว้ได้ว่าซั่น
โอ้
คันนั้นพัน
อืม
820คันรถพ่วง
โอ้
คันนี้660
เออ ตามที่เห็นที่แรกคันว่ามันรถพ่วง
อืม
บัดเบิ่งคักๆแล้วเพราะบ่แม่นบัดนี้
เออมันนั่นรถไถ ย่อข้อขึ้นโอ้มันก็ไถซื้อดีเนาะว่าซั่น
อืม เออ รถไถก็ได้บัดนี้
เออ
อืม
ไถซื้อจริงนิ่งว่าซั่น
อืม ห้อยไถไปก็ซึ่งนิ่งอยู่บัดนี้
อืมเนาะดินงามเลยว่าซั่น
อืม อืม
ดินดำปื้อๆเว้ย
เออ บัดเห็นคักๆผัดแม่นรถไถ
มันแม่นรถไถ
โอ้เอา
แล้วมันจะเป็นเลขมันเป็น6 660
รถไถเนี่ย
อืมรถไถ
อ้าว
660
660
อืม
660มันแม่นตัวนี้วะติ
อืม
อันรถพ่วงอันบ่แม่น
รถพ่วงเออ รถพ่วงอาจสิบ่แม่นบ่มันบ่แม่นมันรถพ่วงก็ขึ้นบ่อยแต่ว่าเขาว่าสิไปซื่อๆมันบ่ไป <laughs> เลี้ยวขึ้นมันแม่นรถไถ
ครับ โอ้เห็นบ่ไป อื ม อืม
มันแม่นรถไถคันนี้ล่ะ
อืม
660นี่ล่ะ
เออ
เลขมัน
อืม จำได้คักกันบ่พ่อ
อืมจำได้ครับ
ไถขึ้นเป็นห้องว่าติ
ไถเป็นข้อง
อืม
เดียวอาลาดหอมกกไม้
อืม
โอ้มันก็ไถซื้อดีดีเนาะ
โอ้ จนได้ท่วง
<laughs> เออจนได้ช่วง
เออ
<laughs> นอนเบิ่งอยู่ว่าซั่น
เออ
เขาเอิ้นข่อยหาเสียเสียเพิ่นนี่
โอ้
<laughs>
นั่นเขาฝันเขาเอิ้น
เออ
พ่อว่าเสียเสีย
เออเสียเสียว่าซั่น
เออ
เอิ้น
เออ
วันนี้เงยคอเบิ่งเลย มันน่ะไถซื้อจริงนี่โอ้ยขี้ดินงามหลาย
อืม อ๋อเออ
<laughs>
มันคือซื้อคักแท้ว่าติ
เออ มานี่คือเมื่อคืนนี่ฝัน
ติ เออ
ว่าจะเนาะ
เออ อืมเมื่อคืนนี่ ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าอัน เห็นพี่ชาย
เออ
พี่ชายผู้ตายว่าหั่น
เออ โอ้ไปบ้านพี่ชาย
เออ ตาย
ผู้เพิ่นเสียบ่คั่นน่ะ
เออ ก็คืออยู่จังบ้านคือจังอยู่เฮียนเพิ่นล่ะมันขึ้น้
โอ
มานี่เราออกมาปากทาง
เออ
มาถนน ข้อยบ่อยู่ในพุ่นข้อยอยู่ถนนเด้
อยู่หน้าบ้านเพิ่น
เอออยู่หน้าบ้าน
ยืนอยู่หน้าบ้านติพ่อ
อยู่ถนน
อยู่ถนนหน้าบ้าน
อยู่ประตูเหล็กหน้าบ้านเพิ่นข้องเพิ่นมีประตูเหล็กคือกันเนาะ
โอ เออ เออ
เขาก็ยืนอยู่สิ ตะพ่วงว่า อ้ายอันนั้นมันเป็นได้
เออ
มาหรอกว่าว่าให้แต่ข่อย
เออ
ว่าข่อย <laughs> บ่เบิ่งง่ายเบิ่งง่ายบ่ดีมึงบ่เบิ่งง่ายเบิ่งใต้ว่าซั่น
โอ้
ว่าดูแลคนละศูนย์ไหน
โอ้
ก็จะศูนย์ในอีตาล
เออ
อีตาพวง
เออ ศูนย์ให้อ้าย
<laughs> ไว้ บ่เบิ่งดีจังได๋จนตายตัวว่าซั่น
โอ้เบิ่งจนตายไปติ
<laughs> ก็ว่าให้เขาน่ะ
เออ
มาได้ไร แค่สองก็มาว่าอีกคนละศูนย์นี่เล่าว่า
โอ้
สิมีศูนย์บอกคือจังได
โอ้จากเดี๋ยวพ่อมันก็บ่แน่ล่ะบัดนี้อายุเราหลายปานใดพ่อ
อายุเรา เราเกิดพ.ศ. 88มันเท่าใดนะ
8 8กับ79น่ะพ่อ
นี่น่ะ79
เออ
อายุเรา79
โอ้ย สิบ่790บ่พ่อ
จังว่านั่น
เราตายก็ศูนย์พ่อก็ศูนย์อยู่แล้วเด้
มันสิมีศูนย์มันสิเตียวจังไดก็ งงๆ
บ้านเลขที่เท่าใดพ่อยืนอยู่หน้าบ้านเรา
โอ้ยยื้อบ่ได้ซะแล้วนะบ้าน
เออ แต่ว่าได้คุยกันกับเราอยู่หั่น ศูนย์ให้กับเราอยู่หน้าบ้านเราหั่นน่ะ
เราตายแล้วนะเมื่อคืนนี่ก็ได้เมื่อคืนก็ตาย
เออ อ๋อ
ตายแล้วนะม่อนเที่ยวไปทิ่มไปป่านั่นล่ะ
เออ
ฝันกดว่า
โอ้ฝันตายมาขึ้นอีก
กดว่าเราตายนะ
เออ
เขา
โอ้
เดี๋ยวเราออกมาไปทิ่มมันล่ะ
โอ
ที่ตานี่ยังว่าให้ข่อยอีกอยู่
้ โอ
ห้วย้ บ่เบิ่งดีจังไดก็เบิ่งจนตายตัว
โอ้สิแม่นตัวเราสัตว์ตัวเรา79ปี ขั้นตายก็สิแม่นศูนย์ เนาะพ่อเนาะ อืม
เงินจังซั่นล่ะ
เออ790ขั้นตาย แต่ว่าบ้านเลขที่ที่บ่เห็นเนาะพ่อเนาะจำบ่ได้
คือจำบ่ได้มันได้ที่แล้ว
มันก็ตรงกันได้ละพ่อ690 79 660กับ790นี่ มันก็ตัวเดียวกันได้หัวขึ้นหัวลงนี่ มี60มี90
จังว่านั่นเนาะข้อยก็
อืม
คือเดียวกันจักสิตีตัวใด ข้อยก็เลยบ่ตี
อืม พ่อก็เลยบ่ตีเลย แต่ว่าพ่อมักตัวใดบัดนี้ทั้งมักนี่
มันมัก60อยู่
มา60อยู่ เอา เขียนไว้ทั้งสองตัวเลย60 90นี่ ครับมันเป็นตัวนี้
ครับบ่ว่า
เออ ครับหัวกระพางเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับพอมันปีนขึ้น
ครับ
พอเป็นรถไถมันก็เป็น6นะ
เออ
0
มันเป็นเลขกับหัวกับหางตัวเดียวกันอยู่ เพราะว่า เล่ามาตายเมื่อคืนนี่วันที่ว่าพ่อบ่ไปเบิ่ง
ก็เดี๋ยวไปป้าอยู่นี่
โอ้
ก็เดี๋ยวไปทีมนี้อีกคอยก็ยืนอยู่หน้าบ้านประตูเปีย
เออ เออ
อยู่ประตูเล็กเพิ่น
โอ้
บ้านนี้คอยว่ายกเข้าไปในประตูเล็ก ตะกี้มีก็ มีฟังนี่มีของนิ้วนึง
โอ้ คือที่บ่แม่นเลขบ้านดอกว่าพ่อบ่ได้เข้าในบ้านบ่
เออว่า อยู่แต่อยู่ประตูเล็กเพิ่น
คันแม่นก็แม่นอายุเนาะ อายุผู้เพิ่นที่ตายนี่แหละอายุ79ปีตายกระสุนเอากลับเอาเด้อครับเด้อ FC ครับผมเอาพ่อยกไป
ฟันเท่านี้
ครับ ฝันสั้นๆท่านมีฝันบ่สั้นเด้พ่อนี่ แห่งว่าได้เป็นโนเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่เด้ เอาครับ FC ครับคุณตาเพิ่นฝันเด้อครับเด้อ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับ FC ครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น คุณตานี่ฝันแม่นมาตลอดครับ FC ครับผม ตั้งแต่งวดที่แล้วกับฝันว่าบ้านขาหมูอยู่บ้านข้างๆกันบ้านเลขที่51ขามันขายอยู่เทิงบ้านผัดเมื่อนั้นผัดบ่ขึ้นพ่อเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาแตหาหนึ่งตัวเดียวโคโลให้กับคุณตามาออก61ครับงวดนี้ฝันว่าพี่ชายตายแล้วกลับมาตายอีกครับอยู่ที่ครับยืนเครียดในกันซูนในกันอยู่หน้าบ้านว่าซั่นบ้านเลขที่บ่แม่นเพราะว่าบ่ได้เข้าไปในบ้านนะครับเนาะบ้านเลขที่คุณตาก็จำบ่ได้พอดีครับ FC ครับ โศกหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พอคอมเมนต์ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาครับ
ครับ